สวัสดีอีกครั้งค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรายังเดินทางมาวัดป่าแดดตามสัญญา อย่างที่หลายๆคนบอกว่าสายมูต้องมาที่นี่ มีอะไรดีๆ แต่วันนี้ เราได้พบกับพระอาจารย์พยุงศักดิ์ที่หลายๆคนบอกว่า ต้องได้ธรรมะจากท่านไป แต่ก่อนที่จะได้ธรรมะวัดแห่งนี้นั้นก่อตั้งมาไม่ใช่ระยะเวลาแค่เพียงปีสองปี เป็นเวลานานแล้วค่ะ
โยมที่ได้
และสิ่งที่สำคัญที่พระอาจารย์พยุงศักดิ์บอกกับเรา
คิดขอพรแล้วที่ท่องคาถาขอพรเรียบร้อยแล้วเราจะเอาชุดขอพรหรือว่าธัญพืช
ก็คือคนที่เข้ามาวัด ป่าแดดแห่งนี้ สิ่งสำคัญคือเราต้องได้
วางไว้ที่แท่นขอพรข้างหน้าเรา
ศรัทธาเมื่อมีเกิดศรัทธาแล้ว
จะไม่นำขึ้นไป บนหอมหาเทพโยมเพราะว่า
จากนั้น เราก็จะเกิดปัญญา
บนหอมหาเทพ
นี่คือกระพี้อย่างหนึ่งในธรรมะที่เกิดขึ้น
ทุกวันนี้ เราจะนำแต่ผ้าใบขอพรเท่านั้นขึ้นไปที่ข้างบน
แต่หลวงพ่อตาหวานที่หลายๆคนบอกว่า
เนาะเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านไหนที่
จะต้องมากราบก่อน
ได้ชุดขอพรมาแล้วท่องคาถาเรียบร้อยแล้วก็
ที่จะไปถึงองค์พระพิฆเนศ ครั้งที่แล้วยังไม่ได้พาคุณผู้ชมนั้น
วางธัญพืชมงคลไว้กับพื้นตรงนั้นได้เลยครับ
เข้าไปดู วันนี้เราจะนำคุณผู้ชมนั้น
อีกอย่างหนึ่งวันนี้ทางวัดป่าแดดเราได้มีเทียน
ไปดูหลวงพ่อตาหวานที่หลวงพ่อพยุงศักดิ์บอกว่า มาแล้วก็ต้องมาขอ
ทำให้คุณโยมได้จุดกันด้วยเป็นเทียนเสริมตำแหน่งหน้าที่การงาน
เราจะแพนกล้องให้ทุกท่านได้รับ ชม
เสริมธุรกิจการงานการเงิน
วัดป่าแดด ที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้มา
เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านไหนที่มาแล้วอยากจะมาบูชาเทียน
จังหวัดเชียงใหม่ แต่วันนี้รายการ Change Into นั้น
เสริมดวงชะตาเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจการค้าขายก็
พาคุณผู้ชม ทุกๆทท่าน ได้เดินทางมา ไปชมพร้อมๆกับเรา
สามารถมาบูชาได้เลยเทียนไม่เป็นไรครับ
หลวงพ่อตาหวานหลายๆคนนั้นมีความเชื่อว่า
เทียนเส้นของ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
เมื่อมาทางเหนือ
เราที่มาเดินจุดเลยเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันเดือนวัน
วัดป่าแดดแห่งนี้ จะเป็นสถานที่ ให้คนนั้น
ปี
ได้พึ่งศรัทธา
เราก็
บารมี
โชคดีมากก็สามารถมา
แต่นั่นคือ หลักการ
บูชาเทียนเป็นนะ
ของพระพุทธศาสนาที่อยากให้คนนั้น
สามชุดมีสองเรื่อง
เข้ามาในวัด
ชุดแห่งชาติ
นี่คือความสงบ
ขอเป็นชุด
ในอุโบสถ
สีทู
ผู้คนกำลังกราบพระตาหวาน
เกิดอา
ขอใช้ความสงบในช่วงนี้
เรียน รู้
คุณผู้ชมทุกท่าน
แต่ ต่างหาก
ได้ กราบนมัสการไปพร้อมๆกัน
เราไม่มีเพราะว่าเราเป็นแฮนด์เมดเราไม่ได้มีบล็อกเราไม่ได้มีข้าวหลอมเนาะสิ่งที่ทุกประเภทหนึ่งสีไปแล้วต้องให้พระอาจารย์
ก็จะมีพระอาจารย์พยุงศักดิ์ท่านก็เดินตรวจ
อธิษฐาน อธิษฐาน
ต่างๆ
ก่อนที่จะมาให้ญาติโยมได้บูชานำไปจุดบนหอมหา
ภายในอุโบสถ สวยงามตามหลักการของล้านนา
ก่อนจุดเทียนทุกครั้งก็ต้องอธิษฐานก่อน
เรายังโชคดีนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราก็เห็นท่านพระอาจารย์นั้นก็ยังอยู่ในอุโบสถของพระตาหวาน
ตำแหน่งหน้าที่การงาน
ที่เมื่อสักครู่นี้เราได้สนทนาธรรม
เทียนเสริมดวงชะตา
เดี๋ยว จากอุโบสถพระตาหวาน
เพราะ
เราจะไปต่ออีกหนึ่งศรัทธา
ชะตา ญาติโยมท่านไหนที่มาแล้ว
ที่ คุณดิวอริสรานั้น
ทำครบทุกอย่างแล้วเวลาที่นั่งรอขึ้นก็ได้นั่งรอ
ได้เดินทางมา
ฉะนั้นก็ดีคุณโยมเนาะสามารถมาสั่งกาแฟโฮกวงหรือว่ากาแฟโฮกวงของวัด
ค่ะคุณผู้ชมคะ จากอุโบสถที่มีองค์พระตาหวานแล้ว
เราได้ วันนี้ เราก็สามารถจัดพร้อม
หลังจากนี้เราจะกลับไปที่
ทุกวันแล้วคุณโยมเนาะฉะนั้นเข้าหน้าร้อนแล้ว
องค์พระพิฆเนศอีกครั้งหนึ่ง
ทางวัดประเราก็ได้ทำร้านกาแฟโฮกวงมาให้ญาติโยมได้ชิมรสชาติกาแฟ
หลายๆคนบอกว่าสายมูนั้น ต้องมา วัดป่าแดด ที่จังหวัดเชียงใหม่
โฮกวงว่ารสชาติเป็นยังไงคุณโยมสามารถมา
ครั้งหนึ่ง มาแล้ว หลายคนบอกว่า
สั่งชิมได้คุณโยมเนาะมีหลากหลายหลายเมนูด้วยกันคุณโยม
ขอมาอีก เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนั้น
ที่ทำถึงทุกที่ คุณโยมมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ไปนมัสการองค์พระพิฆเนศ
คุณโยมสามารถติชมได้เราน้อมรับคำติชมญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ที่พระอาจารย์พยุงศักดิ์ได้บอกกับเราว่า ท่านนิรมิต แล้วก็
ว่ารสชาติเป็นยังไง
ได้ก่อกำเนิดในการก่อสร้าง
จะให้เราปรับปรุงรสชาติยังไงก็สามารถติชมมาได้คุณโยม
และดึงให้ประชาชนทั้งหลายนั้น เดินทางเข้ามาสู่
เราน้อมรับคำติชมญาติโยมทุกท่านเลยคุณ
วัดป่าแดด ทุกสารทิศนั้นมุ่งหน้ามาเพื่อที่จะขอพรตามความเชื่อ
คุณโยมที่ได้ ใบบัตรคิวไปแล้วก็มาบูชาชุดได้เลยคุณโยมน้องไม่ไม่ต้องไปนั่งรอแล้วญาติโยมท่านไหนที่ได้บัตรคิวแล้วผ่าน
ส่วนบุคคล นอกจาก พระพิฆเนศที่หลายๆคนนั้นศรัทธาแล้ว
จุดคัดกรองแล้วไปไหว้หลวงพ่อตาหวานเรียบร้อยแล้วก็มาบูชาชุดขอพรหรือว่าธัญพืชเก้าอย่าง
ก็ยังมีศาลากรรมฐาน แต่คงจะเป็นตอนต่อไปที่เราจะมาเจาะ เพราะว่าเมื่อทุกคนศรัทธาบารมีแล้วเป็นการดึงคนเข้าวัด
ที่จะนำขึ้นไปขอพรองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าผู้เรืองฤทธิ์ด้วยสติปัญญาบารมีของ
หลังจากนั้น ก็จะมีสติปัญญาบารมี
ทางวัดประแดดเรามีขั้นตอนในการมาขอพร
แล้วก็ใช้สติในการที่จะ นั่งกรรมฐานกันต่อไปแต่วันนี้
สิบข้อสิบขั้นตอนด้วยกันมาแล้วต้องทำให้ได้มาแล้วต้องทำให้ครบ
ขอ คุณผู้ชมทุกๆท่าน
ทั้งสิบข้อสิบขั้นตอนสิ่งที่คุณโยมขอ
ได้เข้าชม องค์พระพิฆเนศอีกครั้ง
สิ่งที่คุณโยมปรารถนาสิ่งที่คุณโยมต้องการสิ่งที่คุณโยมอยากได้ก็จะได้สำเร็จสำเร็จ
ขอ บารมีของพระองค์ใน ทางความคิดของแต่ละบุคคลนั้นเป็นความเชื่อ
สมปรารถนาทุกประการมาของานก็จะได้งานกลับไป
โปรดใช้วิจารณญาณแต่สำหรับคนที่รักและศรัทธา
มาขอเงินก็จะได้เงินกลับไปมาขอตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานกลับไปเหมือนกันทุกท่านเลยคุณโยม
เขาก็จะมีความเชื่อ ไป ขอเชิญคุณผู้ชม Change into Magazine
ก็ญาติโยมท่านไหนที่มาแล้ว
สักการะบูชาองค์พระพิฆเนศ
อยากจะมาบูชาวัตถุมงคลของวัดป่าเราที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเมื่อ
ไปพร้อมๆกับเรา
วัน มาฆบูชาที่ผ่านมาคุณโยมน้องได้ลงทางตอนนี้ เหลือไม่เยอะแล้วไม่ลงทานคุณโยม รุ่นซักทองใส่เสน่ห์เยอะอยู่แล้วตอนนี้เนื้อทองคำหมดเนื้อเงินหมดเนื้อว่านที่มีตะกรุดก็หมดคุณโยมเหลือแต่